แต่เรือตัวนี้แสบมากแม้กระทั่ง AI ก็มองไม่เห็นท่อนแยกนี้นะก็ต้อง เครดิตสุดยอดเซียน นกกระจิบนะสวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรายการช็อตเด็ดแต้มเซียนทุกๆท่านนะครับในวันนี้ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับมีช็อตเด็ดของสุดยอดเซียนนกกระจิบมาฝากนะฮะคุณรู้ไหมครับว่าทำไมอาจารย์นกกระจิบเขาถึงมีชื่อเสียงด้านโคนก้าวร้าวแล้วทำไมนักหมากรุกหลายคนถึงได้หวาดกลัว โคนก้าวร้าวของอาจารย์นกกระจิบเดี๋ยววันนี้เรามาค้นหาสาเหตุกันนะครับโคนก้าวร้าวของอาจารย์นกกระจิบเนี่ยมันมี signature อยู่ก็คือการ ตีเรือมาตำแหน่งชอช้าง1ทำไมต้องตีเรือมาชอช้าง1เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับ แต่เรือตัวนี้แสบมากแม้กระทั่ง AI ก็มองไม่เห็นท่อนแยกนี้นะก็ต้อง เครดิตสุดยอดเซียน นกกระจิบนะฮะที่สามารถคิดขึ้นมาได้นะครับรูปนี้มันเกิดจากการที่สีขาวเนี่ยแทงสูงโคนเนี่ยไหลเข้ามา แล้วสีขาวเนี่ยเดินโคนขึ้นมารับนะครับสีแดงยกม้าเนี่ยเตรียมมากินเกาะเบี้ยนะครับ พอเตรียมมากินเกาะเบี้ยแบบนี้เสร็จเนี่ย อันเนี้ย signature การเดินเลยเรือกดทีแรกนะครับแล้วเดินโคนปักขึ้นมายอมให้โดนกิน2ซึ่งในเกมจริงเนี่ย เขาไม่กิน2นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาไม่กิน2กันอาจจะถอยม้าหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ แต่ว่าถ้ากิน2นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันเป็นช็อตเด็ดยังไงเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เนี่ยฮะหมากฝ่ายแดงกินลุกเข้ามาในลักษณะนี้นะครับพอกินลุกขึ้นมาเสร็จเนี่ย ถามว่าหมากสีขาวเป็นรองเลยหรือยังยังนะครับที่เอาเรือมากดเนี่ยเพราะต้องการจะยิงแนวโจมตีที่ตรงชอช้าง1ไปจนถึงชอช้าง7แล้วมันกันตามม้าลุกในจังหวะนี้ด้วย แล้วก็การที่โคนเนี่ยตั้งขึ้นมามันผูกเบี้ยพอดีครับเพราะงั้นเนี่ยตาเดินเนี่ย สีขาวอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาสามารถเดินขุนนะฮะมาไล่ม้าได้ซึ่งมันเป็น step อยู่แล้วนะว่า ม้าเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยจะต้องถอยถ้าเกิดไม่ถอยม้าเนี่ย ทิมเบี้ยมาไล่อาจจะเจอโคนกินเบี้ยก่อนแล้วก็กินม้าคืน หรือว่าถ้าไปกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยลักษณะนี้อาจจะโดนม้ากินลุก สุดท้ายม้าก็ฟรีอยู่ดี เพราะงั้นเนี่ยมันถือเป็นพิธีเลยครับโดยส่วนมากเนี่ยม้าจะถอยนะครับมาในลักษณะนี้ ซึ่งสีขาวเนี่ยมี2ท่อนแยกก็คืออาจจะเป็นการแบบแทงไล่เม็ดก่อนหรืออาจจะกินก่อนหรืออาจจะ เรือกดก็ได้แต่ว่า2ท่อนแยกใหญ่ๆน่าจะเป็นการกินก่อนหรือไม่ก็เรือกดเดี๋ยวเคสนี้ผมให้ดูเรือกดแล้วกัน เนี่ย เรือกดลักษณะนี้คือเป็นแต้มบุกโจมตีที่ รุนแรงมากนะครับอันนี้คือรุนแรงจริงๆถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายสีแดงเดินไม่ดีเช่นขยับขุนหนี สมมุติใจไม่นิ่งพอนะจะโดนกินลุก ขุนจะถูกลากมาอยู่ในตำแหน่งเปิดลุกทันทีซึ่งจังหวะเนี้ยเราสามารถใช้ม้าเปิดลุกได้สมมุติถ้าเขาหลบไปใต้ม้าเนี่ย เราอาจจะเดินโคนหวดเข้าไปอีกทำให้ ได้รับม้าฟรีจากหมากฝ่ายสีแดง กระซิบเบาๆขอม้าฟรีนะจ๊ะ อันนี้ก็กระซิบสีแดงไปนะครับสีแดงก็ร้องไห้ไปครับ จังหวะนี้คือแก้ไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะมีท่อนแยกที่หลายคนสงสัยก็คือว่าถ้าเกิดว่าทิ่มเบี้ยมาไล่โคนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมเชื่อว่าหลายคนได้สงสัย เราก็เพียงแค่เดินโคนเนี่ยมาไล่ม้าแค่นั้นครับพอเดินโคนมาไล่ม้าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆอันนี้คือวุ่นวายจริงๆนะ หมากไฟแดงอาจจะมีแทงลุกให้กิน2ไหม อาจจะมีแทงลุกให้กิน2นะครับจังหวะนี้อาจจะกินลุกเข้าไป เนี่ยอาจจะกินป้องกันตาลุกนะครับ แล้วก็หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยอาจจะใช้ ในส่วนของเม็ดกินเข้ามาพอเม็ดกินเข้ามาเราอาจจะ ยกม้ามากินไหม ก็เดินได้นะก็เดินได้ พอเดินในลักษณะนี้เสร็จเขาอาจจะยกม้ามากินตรงกลางกระดานนะครับ พอยกม้ามากินตรงกลางกระดานเราอาจจะกิน เบี้ยริมก็ได้เพื่อเปิดทางให้เรือโจมตี ที่โคนตรงนี้อีก เนี่ยเรือเข้าไปโจมตีในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าโคนกินเบี้ยนี้ได้ ก็คือว่ารุนแรงมากนะ อันนี้แบบผมถอดคร่าวๆให้ดู ว่าถ้าเกิดว่าหมากสีแดง เดิน มาแต้มตามแต้มเนี่ยคือ best move เนี่ยคือตำแหน่งนี้นะครับต้องทิ่มให้กินฟรีนะแต่ถ้าไม่ทิ่มให้กินฟรี สีแดงจะไปเดินอะไรดีหลบม้าไหม เอาแบบแต้มที่ หลายคนน่าจะมองเห็นแล้วกันนะครับหลบม้าก็อาจจะเนี่ยฮะใช้โคนกิน พอใช้โคนกินเนี่ยคืออันนี้จะเหมือนคล้ายๆกับบันทึกเกมละ อาจจะมีการเอาเรือ มากดโคนไหมเรือมากดโคนถ้าเรือมากดโคนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเรือมากดโคนก็ไม่มีปัญหานะครับ อาจจะใช้โคนเนี่ยมาไล่ล่าเรือถ้าเกิดว่าเขากินเบี้ยฟรีเนี่ย เราก็ถอยมา ลุยอีกครับ จังหวะนี้คือขาวได้เปรียบมากๆนะ ได้เปรียบสุดๆไปเลยครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนี่ยคือแต้มที่ ทำให้อาจารย์นกกระจิบเนี่ยมีชื่อขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ ในเรื่องของโคนก้าวร้าวเนี่ยคือถ้าโคนก้าวร้าวเนี่ยใครๆก็ต้องคิดถึงหาแต่สุดยอดเซียนคนนี้เลย ก็เพราะแบบเนี้ยครับมันมีแต้มอย่างนี้ฮะ เปิดโคนถวายแหวนอย่างเงี้ยฮะ มันทำให้สีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินยากมากๆนะครับโอเคครับไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าคุณผู้ชมชอบผลงานของอาจารย์นกกระจิบนะฮะก็สามารถอุดหนุนตำราแกได้หนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนนะครับในเพจเราก็มีขายนะมีทั้งเล่ม1เล่ม2เล่ม3แล้วเป็นการเปิดหมากนะครับในส่วนของเล่ม1และเล่ม2และเล่ม3เนี่ยเป็นในส่วนของกลางกระดานครับเป็นพวกโคนก้าวร้าวเบี้ยคูลิมเบี้ยบอบพางเบี้ยปีกอินทรีนะก็สามารถติดตามกันได้นะมีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับผู้ซื้อ ปกอ่อนยกชุดนะก็คือจะแถม AI Red Ghost Version 13 รูปเปิด Opening ครับส่วนถ้าเกิดว่าซื้อปกแข็งนะก็จะแถม AI Red Ghost Version 13 รูปเปิด Opening เช่นกันแต่บวกพิเศษครับได้คอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากของฆราวาสผู้ใฝ่รู้จำนวน3ชั่วโมงนะไม่ซื้อไม่ได้แล้วฮะคุ้มขนาดนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคนส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ
Dancing into the night, cadmium blue streaks fall from your eyes. Out of the sky. Tears are like rain when the wind is falling. Inside this room, my thoughts are calling you. Out in the sky, cadmium blue surrounds me.